DragonBall Legends Legend Festival ปี สองพันยี่สิบสี่ นักรบจากดราก้อนบอลซูเปอร์ ได้เข้าร่วมการต่อสู้แล้ว
จะทำให้มันจบเดี๋ยวนี้ละ
Legend Limited Vegito
อ๋อย่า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 เจอนี่หน่อยเป็นไง นี่ได้แค่นี้เองหรือไง เฮ้ย จากนี้จะเป็นของจริงแล้วนะย่าเฮ้ย รับนี่ไปซะ และนี่ก็เบจิโต้บลูไงเล่า ถ้าพร้อมแล้วก็รีบๆเข้ามา
เวจิโต้บลู
ช้ามากเลยนะย่า ลุยกันเลย ตรงนี้ต่างหาก เฮ้ย ได้เวลาตัดสินแล้ว เฮ้ยย่าเอาละ ลงนรกไปซะ แกมาได้แค่นี้แหละแหลกสลายไปซะเถอะ จงรับพลัง full power ของพวกฉันไปให้หมดซะ เป็นงี้ไปได้นึกว่าจะเก่งกว่านี้ซะอีกประเมินสูงไปสินะเนี่ย ว่าไปนะ
Legend Limited Goku Black
เกะกะซะจริง ยอดเยี่ยมมากถึงตาฉันบ้างแล้วเชื่อไปตายซะพวกมนุษย์เอ้ย คิดยังไงกับร่างอันงดงามนี้บ้างล่ะ เฮ้อ อาประโยชน์ช่างอ่อนแอซะจริงจงรับพลังเทพไปซะ คงต้องบอกลากันแล้วล่ะเชื่อ พลังคลื่นเต่าสถานฟ้าเชื่อ ซัดลองลิ้มรสพลังของเทพนี่หน่อยเป็นไง จงรับความพิโรธของพระเจ้าแล้วหายไปซะ เป็นไงล่ะดาบของข้าเนี่ยใช้ได้เลยใช่ไหมล่ะ